สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
บายดีปะดุน
ใช่เลย มื้อนี้ก็เข้ามาเมืองพี่น้องมาธุระน้อยหนึงแล้วก็พอดี เข้าบ่าวดาว สาวน้ำเพิ่นก็
พอดีส่วนร้านมาซื้อของเลยเนาะ
แม่น
พอมันหลายอย่าง
หลายอย่างก็เลย
อันรถจักรก็สิ
ชวนกันมาเนาะ แต่ว่าขาขาเมื่อเลยพี่น้องนี่ ยังเหลือแต่เพิ่นสิแวะเอาน้ำเนาะสิแวะซื้อน้ำ ของเพิ่นก็จะครบบ่ครบเลยทั้งหลังพู้นพี่น้อง มันมามือแรกมันก็เนาะ บางทีมันก็อาจยังบ่ทันครบ บ่ครบกับเมื่อคิดได้ก็มาใช้ แล่นออกมาเอา
อืม
เอาก็มาธุระนำพร้อมแล้วก็ พาเพิ่นมาซื้อของนำ น่าสิหลายอยู่ เต็มหลังรถบ่จัก มื้ออื่น มื้อฮื้อเนาะวันที่ห้าวันที่สี่ ก็สิ บ่าวดาวเพิ่นก็สิเฮ็ดครอบครัวบ่าวดาว เพิ่นก็สิเฮ็ดสังฆทาน เขาเอิ้นสังฆทานบ่เว้ย พร้อมเพลบ่ สังฆทานพร้อมเพลนำ พ่อเพิ่นพี่น้องบ่แม่นแจกข้าวเด้พี่น้อง แจกข้าวนะสามปี
ตายมีแฮง
อืมตายมีแฮง
ทางลาวเอิ้นตายมีแฮง แต่ทางไทยนะสิ จักเอิ้นจังไดเนาะ
จักเขาเอิ้นหยังในทางไทยเนาะแต่บ้านเราน่ะเอิ้นตายมีแฮงเว้ย
ตายมีแฮงแล้วผูกคอตาย
อืมคันบ้านเขยหล่าบ้านผู้ไทยเอิ้นตายมาแฮงโลดเดะตายมาแฮงอันนี้ตายมีแฮง แต่อันเดียวกันนั่นแหละพี่น้องเขาเอิ้นตายมีแฮงตายมาแฮงเนาะ ผูกคอตายหรือว่าอิหยังต่างๆก็ตามแบบบ่แม่นโซ่นะเดะสามปีเพิ่นจั่งสิให้แจกข้าวนำเฮ็ดบุญแจกข้าวนะสามปี แต่อันนี้สังฆทาน สังฆทานเพลเนาะ อีกสามปีก็เพิ่นก็สิเฮ็ดใหม่อีก เฮ็ดหยังอะน่ะ หึ คือหมูดอ่อนยอนแอนแยดอยู่ฮะ
ส่งแอร์ให้จะบ่จักติ
อืมมันเย็นแล้วเอาไปเอาไปแนบแอร์บ่
อืม
บ่ก่อน
โอ้หลายแพ็คเติบได้ครับ
เออ
แพ็คน้อยครับแพ็คน้อย อืม หืม น้ำ อันนั้น น้ำน้อย
น้ำอัดลมบ่เอ
น้ำลม
อนึกว่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าเซาเอาเนาะ
น้ำเปล่า อย่าไปงัดออกเด้อลูก
น้ำเปล่าไปสั่งเอาน้ำอัดลม เล็กน้อยพี่น้องพอได้บ่
อย่าเฮ็ดลูกมันสิหักรถบักละ
มานำกันหกคน
โดย
โอ้อ่างน้ำก็มีนะพุ บ่
ยังบ่มีส่งเสือสงกรานต์ อะไรบ่มี ยังบ่เห็น ในตลาด
ว่าเจ้ายังบ่ทันขายบ่
จังวะ มันคล้ายถ้าบ่คำพิมพ์
แต่เก่ามันสิเต็มอยู่เนาะ
อืมเขาจะจิตออกแล้วไปจักนี่
ออกก็ถอยหลังก็ได้ หรือว่าโค้งเขานี่บ่เข้า
อืมเฮาไปหนานี่พอมันวิดรถ
ไป ไปหน้าบ่
ไปนะเฮ้ยไปนะ
มันพื้นที่กว้างเด้ทั้ง ก็ถอยออก
เบิดบ่
บ่ทันหมดดอก คือสิน้อยแท้สิบกว่าลังสิบบ่ฮอดอยู่สิบ
อืมประมาณสิบนี่แหล้วลองแพ็กหน่อย อืม
ฟู้ค่อยลงไปเบิ่งก่อนเลย
ลองไปเบิ่งหน่อยนะ
อย่าต้องรถเด้อซุมเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารถมันออกได้อีกบ่เออออกได้
ได้ คันบ่ได้เขาเจ้าก็ส่งสัญญาณแหล้ว
ไปถ่ายเลย เบิ่งทางท้ายรถ
นี่พี่น้องของเพิ่น มีหมักหุ่งมี แป้งนัวรสดีหมักพร้าวหมักม่วงเนาะ มีน้ำอัดลมพร้อม จะได้อยู่บ่ล่ะ ตอนนี้ยังถ่าอยู่พี่น้องเอ้ย ถังพร้อมถังตู้แช่น้อยพร้อม มีโหดมีต้นเนาะ อิหยังอันนี้ มีส่งมีเสื้อ เบิ่งบัดนี้ อึ๊บ ปิดลงก่อนพี่น้องเอ้ย มีข้าวปุ้นพร้อม สองเฒ่าเพิ่นยังพู้ บ่าวดาวกับน้องน้ำยังทางในพู้นเนาะ ยังเลือกซื้อของอยู่พี่น้อง เพิ่นสั่งจักแพ็คอันนี้
ซาว
สาวแพ็ค เอ่อสาวแพ็คพี่น้องนำนี่เนาะ โนเขาเจ้าสิเข้าอันนี้เด้นี่เนาะ น้ำอัดลมน้อยสาวแพ็ค เบิ่งเบิ่ง บุญเพิ่นก็สิเป็นวันที่สี่ยังอีกสองมื้อพี่น้องก็สิฮอดมื้อบุญเนาะวันที่สี่ซื้อขนมปิดพร้อมอันนี้มันสุกไปบ่ได้บ่
เก็บเออ
พอดีเอาลงแค่นี้ก็ได้ติเนาะอันนี้อันนี้เอาเข้าในบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ใช้ได้กระต้าก็ได้
มันบ่เต็งบ่อ้าวเลยไปบ่พอแล้วไปบัดนี้พี่น้องไป
ก็
กลับแล้วบัดนี้พี่น้อง
จักครบบ่ครบพี่น้องเอ้ย
จักของขบบุขบบ่จักน้ำเขา <laughs> มื้ออื่นเป็นเบิ่งก่อนมื้ออื่นแล้วก็
ไปได้จังอัน ถ้ามันบ่พอเนาะ
อืมจังแล่นก็มาซื้อเอา
อืมบ่ว่ามื้ออื่นแล้วเถอะมันมื้อนี้ก็มาแล้วแหละ
บ่ว่ามันก็สิยังบ่หลายติ
เออ ให้ผู้ใหญ่เพิ่นไปว่าอันใดแน่บ่
อืม
อืม
พออันนั้นบ่พอนี่บ่พอเออ
เธอให้เอาแถวบ้านได้ก็เอาแถวบ้าน
เอาแถวบ้านก็บ่ปัญหาดอกอันนี้
อืม
แม่น
เราก็ได้ไปห้องมาแล้ว
อะไรกล่องเจ้าทางนั้นด้วยมัวดีเนาะกล่องเบิ่งเด้อรถมาทางหลังบ่
เราก็ได้เนาะแหละเนาะ บ่มี
อืมไปไปพอไปมาเงินมาชานได้ก่อนเอ้ยก่อนหน่อยเอ้ยคอยนี้ได้เพาะปากสิข้าวคนดื้อนี่
ที่เห็นได้ไก่ไก่น้อย
อ่ะ
โทษ
เงินขอไก่น่าจะไปปิ้ง
โทรศัพท์ไปสุยังสิบสี่หน่วยค่ะมาไปส่งแล้วเรือสิบสี่ลุงมันทำไม
No. มาในเรื่องสิบสี่ป่ะ
เออบรรยากาศในโหลดพี่น้องเลยรีวิวแต่หนทางส่งส่งผัวเมียเนี่ย
รางรถไฟทางรางรถไฟ
ลูกคอยตื่นนอนมายังไม่ได้กินนมจากอ่อนเลย
โอ้ยคืนนี้หมดไปหกหกป่อง
กินข้าวอยู่จ้ะ
ว้ายเขาก็ต้องถามหา
ข้าวกินแต่ข้าวต้มมื้องาน
มืองาน
เออกิน
เดี๋ยวถากิน
ของบ่ลอง
ข้าวต้ม
อีกมื้ออื่น
ของบ่ลองต้มข้าวให้หมอกินลองดู
เห็นกันแล้ว
ข้าวต้ม
บ่กินอีก
ข้าวต้ม
มันมากินได้ข้าวต้มแทนข้าวต้มมัดอะมันกิน
เออขนมต้มข้าวต้มมันนี่ข้าวต้มขนม
อ๋อกินแต่ข้าวต้มมัด
อ่า
เออข้าวต้มมัด
อืม
มันจะกินใส่ข้าวต้ม
บ่แม่นข้าวต้มใส่หมูใส่หยังเลย
ปีหนึ่งกินข้าวสองสามเทื่อ
อืม
เออ
เออโอ้
พอซ้ำสิได้ขายเขาหยังวะ
ใหญ่มากเลย
หมอมึงห้ามกับบ่ฮอดอีก
นะครับเติมว่ามันก็กินยำแรงมือละเทือก็ยังดี
เออก็ยังดีกินมื้อละเทื่อเนาะ
ก็กินหลายได้มือละเทือก็ได้
อืม
ทอดไข่อะไรบ่มัก
อืม
อันนี้
รถไข่ก็กินแต่ดีดอก
กินดีดอกนะมันกินอยู่แต่ข้าวนะบ่ปานใด
ข้าวก็บ่กินคันเฮาใส่ข้าวมันก็คายถิ่มโลด มันหูคือหยังนี่ ทางก็มาลุกคุบคับพี่น้องเอ้ย
จากปีที่กินข้าวนะบ่มังกร
ตอนนั้นเห็นลูกเขาว่าสามปีบ่กินข้าว
คอยไปเพาะคอยคอย
บัดลูกเจ้าของก็สองปีปลายจังบ่กินข้าว
ช่วงนะห้วยห้องหมอก็กินกินตลอดเนาะ
อืม
ป้อนยามใดก็กินป้อนยามใดก็กิน
ตอนยังน้อยนะ
อือ บัดใหญ่ได้ปีปลายแล้ว
ไปทางใหม่ซะบ่กิน
ข้าวบ่กิน
ก็อย่านะ
ก็อย่างมันแหละ
กินข้าว แต่พ่อแม่ก็
อยากนอนเลย
กินข้าวเพิ่นว่าสิแซ่บสินัวเพิ่นบ่ได้เด้
อยากนอนแล้วลูกชายข่อย นอนแล้วลูก แดดแดดเราสัอยากไปนั่งหลังน้ำไอ
แดดแดด
แดดหน่อยหนึ่งบ่ได้ได้เอ้ย แบบไฮโซหน่อย อายก็จนบ่ได้กินน่องไก่เนี่ย
พาจักวงไอ้เข็ม
ที่
เออ
ก็สี่องค์นั่นแหละ คือว่าแล้วแหละตอนเฮ็ดบุญเขาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ อัน ผู้ใดก็นะ <laughs> ผู้ใดก็ยังมา
มันแล้วแต่ศรัทธาเฮาอยากเอาเท่าใดองค์ก็เนาะ
โลโห เจ็ด บ่สังฆทานมันก็มีแต่สี่องค์เท่านั้นแหละ
แม่นบ่มันบ่ได้เกี่ยวบ่
อ้าว บ่แล้ว
อืมพุงใหญ่
อืม
แต่ดีตูนรถนะสู้
นี่แหละจังบ่อยากเข้ามาทาง
นี่ต้นแหละ
ซื้อ
นี้นะ
ซื้อมาบักแพง
เป็นตาแบบว่าอยู่ประเทศไทยแต่พอมันจะบ่เพจะเถื่อ
เออ
อืม
แล่นจนว่าบ่เหยียบหดคุ้ม
อัน
รถคือว่าจำบ่รถบ่ได้แล่นเนาะ
สังเกตเบิ่งอันประเทศเฮากับประเทศเขาเจ้าแหล้วเนาะ
กะยะ
พระเจ้าน่ะเหยียบจวดจวด
อืม ห้อยมันกัน
นี่แหละมันยังดีจงขับบ่เร็ว ค่อยไปค่อยมา
แม่นเพื่อความปลอดภัย
แม่นเพื่อความปลอดภัยแล่นประมาณสิบ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย พอไม่คลิปหน้านะพี่น้องจ้ะ
ตอนนี้เฮาแล่นรถประมาณสิบ
ประมาณสิบมันออกไปประมาณสิบโลกับเป็นชั่วโมง
หน้าบ่าวดาวเนาะ